เอาละครับสวัสดีทุกคนนะครับผมยินดีเอ้ยยังไม่เปิด intro เลยเปิด intro ก่อน
Me, let me scream like ooh.
เอาเลยครับสวัสดีทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของ Banpratou นะครับผมและเกมที่ทุกคนกำลังรับชมอยู่นั่นก็คือเกม Honkai Star Rail นะครับผมเป็นที่รู้กันนะครับว่าเกม Honkai Star Rail เขาได้มีตัวละครมาใหม่ก็คือเป็นน้องไซไฟหรือที่เรียกว่าเป็นน้องแซมนั่นเองนะครับผมน้องได้ทำการเข้าตู้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นไซไฟหรือไอตัวชื่อว่าลุนเมย์หรือเปล่าตัวนี้นะครับเป็นน้องพินหรือน้องกีตาร์ของเรานั่นเองนะครับซึ่งไซไฟของเราก็ต้องมีตัวนี้เป็นเล่นด้วยกัน2ตัวนี้นะครับซึ่งตอนนี้เพชรของผมมีอยู่ 11,354 แล้วก็เพชรอีกแล้วก็ตั๋วอีก7ใบก็เรียกได้ว่าคลิปนี้เป็นค่อนข้างคลิปพิเศษนะฮะเพราะว่าปกติถ้าเกิดผมสุ่มผมจะสุ่มแค่ ตู้เดียวนะครับรอบนี้ผมมา2ตู้เลยนะครับเพราะว่ายังไงมันก็ต้องใช้2ตัวด้วยกันถ้าถามว่าผมจะสุ่มกีตาร์ก่อนตัว sup ที่แบบว่าทำลายเกาะได้ดีหรือจะเป็นตัวไซไฟที่แปลงร่างเฮนชินดีก็ต้องบอกไปก่อนว่าหน้าปกเป็นตัวอะไรก็เลือกตัวนั้นเลยครับสามเหลี่ยมจัดไปตึงๆครับผมโอ้โหมาแล้วจังหวะนี้รอเลยรอเลย Welcome to my world เอาเอ้ยสีม่วงนี่หว่าลืมไปไม่ใช่สีทอง Welcome to my world เอ้ยรู้สึกว่าผมจะตั้งแต่ผมสุ่มได้ตัวนั้นมันชื่อตัวอะไรตัวไอ้ที่ผมร้องเพลงตะกี้ robin อ่ะผมก็ไม่เคยกดสุ่มเลยนะเพราะฉะนั้นนี่ถือว่าเป็นครั้งที่2ครับผม20 โลของเราครับตอนนี้30 โลต่อไปแน่นอนว่าเราไม่มีการันตีนะทุกคน ซึ่งเป็นอะไรที่แบบว่าลุ้นมากๆถ้าเกิดมีการันตีมันก็ไม่หนุกกว่าจริงไหมเนี่ยเดี๋ยวรอดูรอบเนี้ยบอกเลยรอบที่30มาแน่นอนสีทองสีทองไม่มาก็ไปต่อไปเรื่อยๆครับรอบที่40โลตึงๆครับผม เฮ้ย จะมาหรือเปล่าเนี่ยหาฟู อุ้ยทุกคนครับตอนนี้เพชรเราเหลือแค่ 6,000 แล้วคือนี่ก็รอบไป50โลเลยคือน้องยังไม่โผล่มาเลยโอ้ my god ต้องมาแล้วมั้งอุ้ยมาแล้วทุกคนโอ้ my god กูตาไฟเลยลุ้นเลยครับทุกคน ลุ้นเลยครับเราจะค่อยๆดื่มด่ำเสพบรรยากาศไปนะครับตอนนี้เราอยู่ที่50โลนะครับ50โลนั้นก็ยังไม่มานะครับ ยังไม่มานะครับยังไม่มากดรอบที่3ครับ อุ้ยมาแล้วเฮ้ย <laughs> ทุกคนครับตอนนี้คือเรามีการันตีเรียบร้อยแล้วนะฮะก็คือรอบนี้กดสุ่มไปเลยยังไงก็ได้น้องแน่นอนนะฮะแต่ปัญหาคือเพชรกูจะพอหรือเปล่ามันจะออกมาภายใน80โลหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันนะครับฮึบ โอ้เพชรเราเหลือ 2,000 แล้วครับทุกคน เราเหลือ 2,000 แบบตึงๆ 2,000 แบบตึงๆแตงแตง หรือผมจะกด skip ดีว่าเพื่อแบบว่าไม่ต้องลุ้นไงให้มันแบบว่า โอ้ทุกคนครับทุกคนเห็นเพชรที่อยู่ข้างบนผมไหมครับตอนนี้มันเหลืออยู่ 1,274 นะซึ่งมันใช้1,600มันได้เพียงพอเพราะฉะนั้น
Scream like ooh, me, let me.